ก็คงขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมแล้วก็อยู่กันใน map ใหม่ของ Airship คนที่ stream ไปเมื่อวาน อันนี้คือตรงที่แบบท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้คือมันไม่ธรรมดาอันนี้คือถ้าสมมติว่าเราไปเป็นอินเตอร์นะให้เราอะ ปิด ป่ะนั่นแหละ ท่านผู้ชมเห็นป่ะ เห็นไอ้นั่นไหม ที่กำลังลอยมาเห็นไหม เห็นไหม ถ้าเวลาใกล้จะหมดอะคือเฮลิคอปเตอร์คันนั้นมันจะชน ก็เพราะ เห็นว่ามันค่อยเข้ามาใกล้กว่าเดิม เพราะมันคือการตัดระบบการป้องกัน การต่อสู้ยังไงล่ะการปะทะชน จะสามารถใช้ตรงนี้ได้ นี่ รอให้เวลาใกล้จะหมดนะมันจะเข้ามาใกล้ จากนั้นมันก็ชนเรา มันคืออีสเตอร์เอ็กในไอ้นี่นะครับ ใน Henry Stickmin ตอนฉากที่เขาจะให้เรา คือเขาจะให้เราเลือก มันจะเป็นรูปช้างเลย หลังจากนั้น เท้าก็จะขับเฮลิคอปเตอร์เข้าเบา เป็นยังไงล่ะดูสิผมเป็นตัวช้างนี่เลย เฮลี่สีขาวเหมือนกันเลย ดูสิเริ่มเข้ามาใกล้ละ ใกล้แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ใกล้ละ ใกล้ละ มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยดูดีๆสิ12โอ้โห โอ้โห ใกล้ละ ใกล้ละ เป้งนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็พาไปชมกันใน map Airship กันดีกว่า ผมมาพามาชมใน map Airship นะ พามาชมเฉยๆว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ขอคิวหน่อยละกัน คือมันมี quest ใหม่มาเยอะเลยแหละตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู quest เลยละกันนะ ผมขอกลับไปที่ห้องเริ่มต้นก่อน มันต้องเดินอีกใช่ไหมเนี่ย ผมจำตรงท่อได้หมดแล้วว่าตรงไหนเชื่อมต่อกันตรงไหน มาละ ผมจะเปิดดู quest มันนะ quest เลยอ่ะ กลางเลย คงจะเยอะมากๆแน่ คือ quest ทั้งหมดอ่ะมันเยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆ ยังมีอีกนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ Engine Room ก็เป็นรู ใน kitchen ก็มี สามารถเลือก quest ได้เลย แต่ quest เยอะมาก quest เยอะจริง เลือกยันมือหมด มันเยอะจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะว่ามันเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเลื่อนดูว่า quest มันเยอะแค่ไหน ดูนะ quest เยอะมาก quest แรกผมจำได้ว่าใกล้ที่สุดคือ quest นี้เลย ล้างรูป คือความลับก็คืออันดับแรกความลับอีสเตอร์เอกแรก ให้เราวางลงไปในน้ำนะ ให้เราเปิดแล้วปิดหน่อยเราจะเห็นรอยๆนี่ คือรูปส่วนใหญ่มันมาจากไอ้นี่เลยนะ ไอ้นี่จากเลยนะ ถ้าเราเหมือนมาจากใน map โบราณเลย นี่ อันนี้ก็คืออีสเตอร์เอกนะอีสเตอร์เอกเนี่ยนะ แล้วก็สับไปสับมา นี่ นี่ก็รูป ไอ้นี่ รูปที่เป็นอีสเตอร์เอกนี่ก็อีสเตอร์เอกสองโอ้สามอัน โอ้สองอัน โอ้โหอันหนึ่ง โอ้ โห ทำไม่เสร็จเลยละกัน เข้ามาเถอะ กระดับ เหลือ10 วิ แล้วมันก็มี quest ที่เราจะต้องอาบน้ำด้วยล่ะ ต้องอาบน้ำ ง่ายง่าย คือ quest มันก็เอาง่ายๆมันก็เหมือน quest สแกนตัว นั่นแหละ เหมือนกับ quest สแกนตัวที่มาทุกๆ map นี่แล้วก็ quest เก็บผ้าเช็ดตัว ง่าย เต้ง ใช่ มีฝักบัวที่พังอยู่ เป้ง เรียบร้อย เก็บครบยัง น่าจะยัง พอละ คือผมมีวิธีเล่นอันนี้ง่ายๆเลย ก็คือถ้าเราทำนี้ ปุ๊บแล้วเราเปิด มันจะเริ่มใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวผมกดออกแล้วกัน quest นี้ทำยากอยู่ ยิ่งยกยาก quest มันทำยาก เข้ายากมากอะมันครับ เรียบร้อยแล้วคงผมมีวิธีนี้ก็คือกดอันนี้มาอันหนึ่ง แล้วให้เราอะ กด อย่างนี้ แต่คือ เจ็บเลยนะ นี่ หลายอันเลยนะกดคลิกคลิกคลิกรัวๆเนี่ยแล้วคือเราจะไม่ต้องมากดแล้วนี่คือทริคลับเลยแต่โหลดไฟล์ก็เหมือนเดิม quest ใหม่ผมจะทำให้ดู ถ้าไม่ใช่ quest ใหม่ผมจะไม่ทำให้ดู ตรงไหนห้องนี้ quest ใหม่โอ้ยดูดซ่วม คือประตูมันจะปิดเองทุกๆครั้งเลยนะ แล้วก็มี quest หนึ่ง คือ quest เติมน้ำมันก็มีอยู่แต่นี้ไม่เคยทำเหมือนกันนะ โอเค ทำยังไงวะ ยากจริงคือ คือเขาทำอะไรไม่รู้อะ หนึ่ง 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 สอง สอง ยากจุงเลย ทำยังไงวะ คือช่างเถอะก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ อนาคตเขาอาจจะมีการบอกก็ได้ว่าต้องทำยังไงนะก็ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน แล้วก็มี quest ใหม่ตรงนี้ เราจะต้องจำไว้นะจำตรงนี้ไว้โค้ดดูโค้ด เฮด ชุดโอเคง่ายเลย เหมือนเดิม จะต้องเดินไป ตัดไปตอนที่เราถึงเลยละกันนะมันไกลมาก โอเคถึงละ ผมจำได้นะ นี่ง่ายๆเลย ทักง่ายมาก แล้วก็มีทักหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ นี่ ที่ quest มันอยู่ไหนกันแน่ นี่มี quest ที่เราจะต้องเอาถังขยะ ดึง มันหลุดออกมาจากถังขยะเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละง่ายๆเลย quest นี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่มี quest โอเค ยอด ว้าวเก่งดีมากไม่มี quest เลยนี่หว่า ไอ เดินเดินไกลไกลนี่แล้วก็มี quest อันนี้นะ เก็บปืนไปวางไว้ที่ชั้นตรงนี้ วางแต่ต้องวางปืนให้ได้เลย มันต้องล็อกนะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยทำ quest เรียบร้อยก็คือ quest ปืนวางปืน ง่ายมากเลยแล้วก็มี quest เก็บปืน เก็บตรงนี้ นี่นะ 2 3มันจะกดยากจริงนะเนี่ย นี่ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะ คือมันเป็นอาวุธของผู้เฒ่าเจ้านะเต่าอ่ะ มันอยู่ในการ์ตูนนะ quest ตรงนี้พอดีเลย ไปไป เรียบร้อยละ แล้วก็มี quest ใหม่คือไทเกอร์ เฮ้ยถูกเฉย สูตรมั่วก็ทำได้ว่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีสเตอร์เอกก็คือมันจะมีรูปๆนั่นแหละแล้วเราก็ยืนเผชิญหน้ากับพวกคุณท็อปแพท มี quest ตรงนี้ด้วย ต้องกดหยุดให้ทันนะตรงนี้ กลับไปก่อน กลับไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ วางไม่ได้วางไม่ได้ต้องมีเลข7 8 9เลย มากเลย คือจะต้องกดให้ทันจริงๆเลย โอเคได้ละ quest นี้จะยากนิดนึง คือตรงเนี้ยถ้าใครเข้ามาอยู่นะ quest อะคือนี่คือที่อันตรายสุดคือเราจะต้องสับสวิตช์สี่ที่ไงคือมันจะเป็น quest แบบคือมันเขาวงกตเลยอะ คือเวลาแบบคือมันคือ impostor ไม่ได้อยู่ในห้องไฟสามารถบอกว่าอยู่ในห้องไฟได้เพราะห้องไฟมันมีหลายที่ม ก เพราะมันไปได้เหมือน ต้องสับ ต่ออีก4ที่นะ นี่ไม่ได้ นี่เบอร์6นี่เบอร์5แน่ๆเลย เบอร์4เบอร์3เบอร์2น่าจะอยู่ตรงนั้น เบอร์3เบอร์4อยู่ไหน4เบอร์5เบอร์ มันต้องสับ7ที่อ่ะ เบอร์7เรียบร้อย นี่แล้วก็นี้คือห้องใหม่นะเหมือนกันมีเวทดาวน์โหลดไฟล์ ต้องดาวน์โหลดไฟล์กี่ที่เลยไหม หลายที่มาก เพราะมันดาวน์โหลดได้ มันดาวน์โหลดที่นี่ดูสิเป็นรูป Among Us เลย เราจะต้องเดินมาขยะ ทำไมง่ายจุง เดินแป๊บเดินเดินเดิน อึ๊บ ประตู เองได้ ทำ quest แป๊บ อุ๊ยลืมไป มันไปไม่ได้อ่ะ ต้องไปอยู่ฝั่งนั้น รู้ไหมว่ามันเดินไกลแค่ไหนละไหล มันเดินไกลมาก ขี้เกียจเดิน ใช่แล้วตรงนี้มันเชื่อมต่อกับห้องไฟด้วย แล้วรู้ไหมว่าการที่เราจะต้องเดิน ขึ้น ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะ นี่ ขึ้นไปข้างบนเลยห้อง meeting คือบันได โคตรสมจริงเลย ขยะ ปล่อย อะไรของมันวะ โอเค ต้องทิ้งอ่ะ ใช่ใช่ แล้วก็มี quest เดิมที่มาจาก ไอ้นี่นะ โม ของ map และคิว มาหลาย map เลย ลงบันได ไปต่อไปคือ ล็อกเซฟจับยากอะ คือปลดล็อกตู้เซฟมันยาก มันจะมีอยู่ทางหนึ่งเว้ยที่เป็นแบบ ทางออกไป ประตูปิดเองบ่อยชึบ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 เอา นี่ มันจะมีสักที่ที่หนึ่งอะ ที่ออกมาได้นะ จำได้อยู่กำลังหาอยู่เนี่ยตอนนี้ ไอทางออกอะ ผมอยากไปนี่ไงหา quest ใหม่ ลาลาลาไอ้ quest นี่คือตัวปัญหาเลย ไหนลองดูใหม่ดิ อ๋อเราจะต้องหมุนจนกว่าจะเจอเลขใหม่ขึ้นมาเว้ย หมุนหมุนหมุน หมุน ยากกว่าจะหาเจอ มันหายากเกินไป มันไม่มีอ่ะ โอ้ยนะ มันยากอ่ะมันหาไม่เจออย่าถามหน่อยจะหายังไง คือมันหาไม่เจออ่ะ มันต้องหาให้เจอ หาให้เจอหน่อยดิวะ มันหมุนได้นะ คือผมใช้ไปแล้วล่ะแต่ว่ามันต้องหมุนไงให้ตัวเลขมันขึ้นมาตรง เนี้ยคือผิดก็ผิดแหละ ยากนะ เอ้ย เอ้ยยากว้ายยากว้ายยาก อะไรวะผิดนิดเดียวงั้น ผิดบ่อยเกิน อะไรของมันวะ มันไม่ได้ มันหมุนไม่ได้ มันไม่มีเลขใหม่ขึ้นมานะเนี่ย ช่างมันเถอะ เฮ้ยมันยากมันเข้าใจยากมันเข้าใจได้ไง แต่มันไม่ยอมให้เราทำได้ เอาง่ายๆเราจะต้องหาห้องเกิดกัน ห้องเกิดอะห้องเกิดห้องเกิด เราต้องไปที่ห้องเกิดกัน ห้องเกิดกัน นั่นแหละ ต้องไปหาที่ห้องเกิด ห้องเกิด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  ห้องเกิดห้องเกิดนี่ไหนวะ ห้องเกิดห้องเกิดห้องเกิดนี่คือข้างนอก ตรงห้อง security มันมีอยู่สองด้านเนี่ยฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าเขาต้องทำฝั่งนี้ก่อนหรือว่ายังไง อุ้ยลืมเอา quest นั้นมาด้วยนะ ขอไปเอามาก่อนนะ quest นั้นลืมเอามา quest นั้นนะ มันจะอยู่ในห้อง security Security ตรงห้องครัว เพราะมันอยู่ในห้องครัว น่าจะใช่ ก็ถือว่า อะไรวะไม่ได้อ่ะ ควรส้นเท้าไหมเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่หรอ คืออยากลองทำนั่นดู เราต้องดาวน์โหลดไฟล์ก่อนหรือเปล่า อาจจะใช่นะ ลอง ลองดู ถ้าได้ก็ได้นะ แมว โอ้โหว่าเละ ท่านผู้ชมอยากให้ผมไปตรงไหนดีตรงนู้นตรงนี้ขอไปชุบนะชุบชุบชุบ ชุบชุบ โอเค ไปฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้ชนะ แต่ไกลอะ ไกลอยู่ไกลอยู่ นี่ เกมมันเราจะต้องหามาให้แบบมีสัญญาขึ้นมา นี่ นี่แหละได้ละ คุยก็คงเป็นคันละ ความลับอีสเตอร์เอกก็คงไม่มีละ quest ทำได้มาละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest เก่าๆเก่าๆแล้วก็ตัวเองที่ผมเคยทำมานานแล้วใช่ไหม แล้วก็ มันไม่ใช่ที่ ผมอยากลองไปตรงที่มัน มี นั่นแหละตรงนี้ นี่ จะลองตัด O2 ดูไงว่า คอมมูมาปะ ไม่มีอะไรมา อยากลองทำดูอยากรู้ไงว่าตรงห้องคอมมูมันอยู่ไหน communication คอมมู นี่ไง อย่าบอกนะว่ามันน่ะ นี่นะ ก็ทำไม่ได้แหละ มันแหลกๆอ่ะ สวัสดีครับรับไปหนึ่ง ตรงนี้คือที่ข้ามหมกศพได้เลยนะเพราะว่าเราแกล้งเป็นคนดีแล้วก็ หมกศพได้เลยไม่เคยใครเห็นศพ ที่หมกศพใหม่ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ที่มันเตะ โอ้ยเจ็บ เฮ้ย แกล้ง report ศพก่อนนี่มีเสียง report เก็บเปลี่ยนไปด้วยเยอะเลย หัวตัวเองวัดเตอร์ทำไมคนอื่น แกล้งโดน คือแบบ มันก็สวยเปลี่ยนเป็นอย่างอะ อย่าลาลาไปเลย อีมาระปะกระมาเถอะถ้าเรารอจนเวลาหมดจะเป็นอย่างไรไหม เอา เกิดให้เองเนาะ เฮ้ยเดินไม่ได้เลยเว้ย พอเวลาหมดอ่ะ โอ้โห เวลาบุกก็เวลาโอ้ เราก็เข้าไปแต่ คงเวลาหมดก็รอ โอเคนะครับก็แค่นี้ ไม่ได้ละ ผมจะลอง จริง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  จะหาคน ก็คิวบอทก็ได้ไม่เป็นไร ผมจำได้ว่าแถวนู้น โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่หมกศพนะคือถ้าแบบเขามายืนตรงนั้น เป้ง แล้วไม่ก็ตรงนี้ก็ได้มันจะหมกศพได้ดีเลย ห้องไฟคือที่หมกศพถ้าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเราไปคิว แปะตัวขาดครึ่งตาย อันนี้มันก็เหมือนกับ quest Standoff โอ้เดี๋ยวผมจะมาลง quest อันนี้แล้วกันภารกิจลับๆนะ ไอ้พวกแบบ quest ลับๆที่มันเป็นอีสเตอร์เอกที่ใครไม่ได้แจกไปแล้วกันนะไปละ